สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากสำหรับโรงเรียนยุคนี้เลยนะคะ คือเรื่องการสร้างวัฒนธรรมพลเมืองดิจิทัลที่แข็งแกร่งให้นักเรียน ซึ่งโอ้โหมันซับซ้อนกว่าแค่สอนใช้คอมพิวเตอร์เยอะเลยนะคะ มันมีทั้งเรื่องทัศนคติ ความเข้าใจ นโยบายการมีส่วนร่วมจากทางบ้านทางครู ผู้บริหารอีก
ใช่เลยครับ มันโยงกันไปหมดเลยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ โดยดูจากงานวิจัยของคุณ Phitak Siriwong จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ที่เขาไปศึกษาเรื่องนี้ในโรงเรียนเอกชน แล้วก็ใช้เครื่องมือทางสถิติที่น่าสนใจมากคือ SEM หรือการวิเคราะห์โมเดลสมการโครงสร้าง
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจว่าไอ้เจ้า SEM เนี่ยมันจำเป็นยังไง แล้วมันช่วยให้เราเห็นภาพรวม หรือว่าหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับ คือพอระบบมันซับซ้อนมากๆ แบบนี้เนี่ยการจะทำความเข้าใจมันก็ต้องการเครื่องมือที่มันเหมาะสมนะครับ ซึ่ง SEM ก็ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากตัวหนึ่งเลยครับ ในการมองภาพรวมความสัมพันธ์พวกนี้
ยันแนวคิดเบื้องต้นที่เราอาจจะได้มาจากการคุยคุยกันหรือสังเกตการก่อนหน้า ให้มันชัดขึ้นด้วยข้อมูลจริง ๆ ว่า เอ๊ะ ปัจจัยที่เราคิดว่าน่าจะเกี่ยว เช่น ผู้นำต้องเก่งดิจิทัลนะ หรือผู้ปกครองต้องช่วยนะ มันส่งผลจริงไหมมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ ใช่เลย คือมันเหมือนเปลี่ยนจากสมมุติฐานหรือความรู้สึกให้กลายเป็นหลักฐานที่จับต้องได้มากขึ้น เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ไปเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือSEM มันไม่ได้แค่บอกว่า A สัมพันธ์กับ B นะครับ แต่มันช่วยสร้างเหมือนเป็นแผนที่หรือพิมพ์เขียวของความสัมพันธ์เชิงสาเหตุทั้งหมดขึ้นมาเลย
อ๋อ แผนที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราเห็นเลยว่าปัจจัยตั้งต้นอย่างนโยบายโรงเรียน หรือภาวะผู้นำเนี่ย มันส่งผลต่อไปยังไง มันอาจจะส่งผลผ่านทัศนคติของครูก่อน แล้วค่อยไปถึงบรรยากาศในห้องเรียน แล้วสุดท้ายถึงจะไปกระทบพฤติกรรมของนักเรียนจริง
โหเอ็มภาคเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ส่งผลตรงๆอย่างเดียว อาจจะมีผลทางอ้อมผ่านตัวอื่นด้วย
ๆ ถูกต้องครับ มันแกะรอยได้ทั้งผลทางตรง ผลทางอ้อม และยังบอกได้ด้วยว่า ปัจจัยไหนเป็นเหมือนตัวกลางสำคัญที่คอยส่งผ่านผลกระทบพวกนี้
ค่ะ แล้วอย่างเรื่องที่มันวัดยากๆล่ะคะ แบบนามธรรมหน่อยๆ อย่างวัฒนธรรมองค์กร หรือความรู้สึกปลอดภัยในโลกออนไลน์ของเด็กๆ เนี่ย SEM มันจัดการยังไงคะ
อ๋อ อันนี้เป็นจุดแข็งของ SEM เลยครับ คือมันสามารถวัดสิ่งที่เรียกว่า ตัวแปรแฝง latent variables ได้
ตัวแปรแฝง
ครับ คือสิ่งที่วัดตรงๆไม่ได้ แต่เราจะใช้ตัวชี้วัด indicator หลายๆ ตัวที่เราสังเกตหรือวัดได้ มาประกอบกันเพื่อวัดตัวแปรแฝงนั้นๆ เช่น ถ้าอยากวัดความรู้สึกปลอดภัยออนไลน์ ก็อาจจะไปดูจากคำถามหลาย ๆ ข้อที่ถามนักเรียน เกี่ยวกับว่าเขากล้าบอกครูไหมถ้าเจอเรื่องไม่ดี รู้ไหมว่าอะไรเสี่ยง รู้สึกว่าโรงเรียนใส่ใจเรื่องนี้หรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ เอาหลาย ๆ ตัวมาชี้วัดตัวแฝงตัวเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้หลาย ๆ คำถามมาช่วยวัดสิ่งที่มองไม่เห็นอันนั้น
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างคือมันวิเคราะห์ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหลาย ๆ เส้นทางได้พร้อมกันในโมเดลเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งดูทีละคู่คู่ ซึ่งทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดเจนกว่าสถิติแบบเดิม ๆ เยอะครับ
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ลองนึกถึงคำถามที่งานวิจัยแบบนี้ อาจจะอยากตอบโดยใช้ SEM เช่นภาวะผู้นำดิจิตอลของผู้บริหารเนี่ย มันส่งผลตรงๆถึงพฤติกรรมนักเรียนเลยไหม หรือว่าต้องผ่านครูหรือผ่านบรรยากาศในโรงเรียนก่อน
ใช่ครับ หรืออย่างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองเนี่ย มันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหน ถ้าโรงเรียนเองไม่มีนโยบายที่ชัดเจนมารองรับ หรือครูเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพลเมืองดิจิทัลเท่าไหร่
ค่ะค่ะคำถามแบบนี้ล่ะค่ะที่ SEM น่าจะช่วยให้คำตอบที่มันลึกขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว แต่เกี่ยวกันยังไงแบบไหน
ถูกต้องครับ แล้วบางทีมันอาจจะเจอผลที่น่าสนใจมากๆก็ได้นะครับ เช่น พบว่าการเน้นสอนแค่ทักษะใช้คอมอย่างเดียว อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องพฤติกรรมที่รับผิดชอบ เท่ากับการสร้างพื้นที่ให้ครูกับนักเรียนได้คุยกันเรื่องยากๆ เรื่องจริยธรรมออนไลน์บ่อย
โอ้โหอันนี้น่าคิดเลยนะคะ แสดงว่าผลจาก SEM นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ ในงานวิจัยสิคะ มันเอาไปใช้จริงได้เลย
ๆ แน่นอนครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ผลที่ได้จาก SEM เนี่ย มันจะช่วยชี้เป้าให้โรงเรียนได้เลยว่า ถ้าอยากจะพัฒนาเรื่องพลเมืองดิจิทัลเนี่ย ควรจะเป็นเน้นตรงไหนก่อน
อืมอืม
ลงทุนตรงไหนน่าจะเห็นผลที่สุดคุ้มค่าที่สุด เช่น ถ้าโมเดลมันชี้ชัดเลยว่า การพัฒนาครูเนี่ยเป็นจุดคานงัดที่สำคัญมาก ส่งผลต่ออะไรอะไรหลายอย่างในระบบ โรงเรียนก็จะรู้เลยว่า โอเค ต้องทุ่มทรัพยากรไปที่การอบรมสนับสนุนครูก่อนเลย
ค่ะ ไม่ต้องเดาสุ่มหรือลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการจัดการตามความรู้สึก ไปสู่การจัดการที่มันเป็นระบบมากขึ้น มีข้อมูลมารองรับทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น น่าเชื่อถือขึ้นครับ
สรุปแล้วนะคะ วันนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ว่าจากปัญหาที่ดูซับซ้อนมาก ๆ อย่างการสร้างวัฒนธรรมพลเมืองดิจิทัลในโรงเรียนเนี่ย พอเรามีเครื่องมืออย่าง SEM เข้ามาช่วย มันก็ช่วยได้หลายอย่างเลยทั้งยืนยันสิ่งที่เราคิด ช่วยสร้างแผนที่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน จัดการกับสิ่งที่วัดยากๆ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือ
ครับ
นำไปสู่แนวทางปฏิบัติจริงที่โรงเรียนเอาไปใช้ได้จริงทำให้รู้ว่าควรจะไปเน้นตรงไหนถึงจะเกิดผลดีที่สุด
ครับผม มีอีกประเด็นที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับ คือนอกจากที่เราจะรู้ว่าปัจจัยไหนสำคัญไม่สำคัญแล้วเนี่ย การที่ SEM มันช่วยให้เราเห็นไปถึงความแรงของความสัมพันธ์ แล้วก็ลักษณะของมันด้วยว่ามันส่งผลโดยตรง หรือต้องผ่านตัวกลางอะไรก่อน
ค่ะ
ไอความเข้าใจในกลไกที่มันลึกซึ้งขึ้นแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธี ที่เราจะส่งเสริมเรื่องนี้ไปเลยก็ได้นะครับ คือไม่ใช่แค่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ให้มันเกิดผลสูงสุดจริง ๆ ในบริบทของโรงเรียนเราเอง